สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการ broadcast ใน LINE นะครับ การ broadcast เนี่ยมันดียังไงนะครับ การ broadcast ก็คือการที่เราส่งข้อความนะครับไปหาลูกค้าพร้อมกันนะครับ โดยที่เราเซตหรือว่าเราตั้งค่าข้อความเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ วิธีการนะครับให้มาตรงนี้นะครับ ตรงเมนูซ้ายมือนะครับที่เขียนว่า broadcast นะครับสำหรับของใครที่ปิดไว้แบบนี้นะครับ ก็ให้มากดเปิดแบบนี้นะครับ จะมีลูกศรชี้ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกที่สร้าง broadcast นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ สร้าง broadcast ได้เลย นะครับ พอเรากดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะส่งข้อความนะครับไปหาเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ใน LINE เลยไหม คือทุกคนที่ add เข้ามานะครับ เราจะส่งไปหาทุกคนเลยไหม หรือเราสามารถระบุได้นะครับว่าเราจะส่ง เฉพาะลูกค้าที่เคยซื้อแล้ว หรือลูกค้าที่เพิ่มเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้ติ๊กที่ระบุตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เราต้องสร้างก่อนนะครับ เราต้องสร้างก่อน ซึ่งหลาย ๆ คนที่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะสร้างไปแล้วนะครับ น่าจะดูวิดีโอของพี่ยศมาแล้วนะครับ ว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายยังไง คนที่ซื้อ 1 กระปุก 2 กระปุก 4 กระปุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือการสร้างกลุ่มเป้าหมายเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราสร้างแล้วนะครับ อย่างผมก็ให้มากดที่ดินสอตรงนี้นะครับ อย่างของผมเองเนี่ยผมก็สร้างกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่ซื้อแล้วนะครับ สำหรับคนที่ซื้อแล้วเนี่ยนะครับ ผมเองก็สามารถเลือกได้ว่า การส่งข้อความครั้งนี้ผมจะส่งไปหาคนที่ซื้อแล้วเท่านั้นนะครับ ก็กดรวมแล้วก็กดเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือการส่งไปหาคนที่เคยซื้อสินค้ากับเราแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะ broadcast ครั้งนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าที่ซื้อแล้วเนี่ยมาเห็นข้อความในครั้งนี้นะครับ เราก็กดยกเว้นแบบนี้ นะครับ แล้วก็กดเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นการยกเว้นกลุ่มเป้าหมายที่เคยซื้อกับเรานะครับ คนที่เคยซื้อกับเราแล้วอะครับ เราก็อาจจะส่งข้อความทักทายไปหาเขา อาจจะส่งข้อมูลให้ความรู้กับเขา หรือ ทักไปสอบถามเขาได้ อันนี้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ซื้อเนี่ย เราก็ broadcast เป็นโปรโมชั่นให้กับเขาใช่ไหม ให้เขาได้เห็นข้อมูลของสินค้า ให้เขาได้เห็นรีวิวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของการที่สามารถระบุได้ว่าเราจะส่งไปหาใคร หรือเราไม่ส่งไปหาใครนะครับ ก็อันนี้เนี่ยสำหรับผมเนาะ ก็ ตอนนี้สมมุติว่าเป็นสิ้นเดือนละนะครับ หรือว่าเป็นต้นเดือน ผมอยากจะ broadcast เกี่ยวกับโปรโมชั่น และผมไม่อยากให้ลูกค้าที่ซื้อแล้วเนี่ยเขามาเห็นนะครับ ผมก็กดยกเว้นนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเนาะเพราะผมอยากจะ broadcast โปรโมชั่นไง และผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าที่เคยซื้อแล้วมาเจอโปรโมชั่นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับวัน broadcast เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ broadcast ตอนนี้เลยไหมนะครับคือตอนนี้ก็คือตอนนี้เลยครับถ้าเรากดส่งปุ๊บมันจะไปหาทุกคนณปัจจุบันตอนนี้เลยเวลานี้เลยนะครับหรือเราจะตั้งเป็นวันตรงนี้นะครับหรือเราจะตั้งเป็นวันเราจะตั้งเป็นวันไหนพรุ่งนี้ไหมหรืออีกวันหนึ่งหรือเราจะตั้งเวลาเราจะตั้งเป็นเวลาไหนดีเราจะ broadcast ช่วงเวลาไหนดีครับ9โมงเช้านะครับหรือประมาณ6โมงเย็นนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เราที่เราจะตั้งนะครับก็สำหรับผมแนะนำว่าช่วงเวลาถามว่าเราจะตั้งช่วงเวลาไหนดีก็ให้ตั้งช่วงเวลาที่เราคิดว่าลูกค้าเล่นโทรศัพท์ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่วงไหนครับช่วงเช้าใช่ไหมหรือว่าช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าช่วงเที่ยงได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะ create แล้วแต่เราจะออกแบบมัน นะครับ ตรงนี้นะครับพอเราตั้งวันเวลาเสร็จแล้วนะครับสมมุติผมจะส่ง broadcast พรุ่งนี้เนาะนะครับก็เป็นวันที่29อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วงเวลาสัก9โมงนะครับ แบบนี้ สมมุตินะครับแล้วก็มาเลือกต่อไปนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความหรือว่ารูปภาพที่เราจะ broadcast นะครับถ้าเราสร้าง rich message มาแล้วนะครับก็สามารถเลือก rich message แบบนี้ได้ นะครับก็กดเลือกได้เลยก็จะเป็นรูปภาพที่เราสร้าง rich message นะครับอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นโปรเนาะโปร 6.6 อย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้อความเราก็ใส่ข้อความเข้าไปนะครับผมก็จะใส่ข้อความเข้าไปนะครับที่ผมได้เตรียมมาก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถดูตัวอย่างนะครับได้จากทางขวามือล่างตรงนี้นะครับอันนี้คือข้อความที่จะไปหาลูกค้านะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือวิธีการ broadcast โปรโมชั่นแบบนี้นะครับ เราเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็ตั้งเวลา broadcast ได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ broadcast ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการตั้ง broadcast แนะนำเลยนะครับสำหรับนักธุรกิจทุกคนนะครับแนะนำว่าให้ broadcast ลูกค้าทุกๆสิ้นเดือนนะครับหรือว่าต้นเดือนด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ broadcast ไปนะครับแล้วก็ได้ยอดจากตรงนี้มาเยอะมากนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็เคย add มาเคยคุยกับเราหรือว่าเคยจองสินค้าแต่เขาลืมไปแล้วอย่างเงี้ยครับการที่เรา broadcast ก็คือมันก็เหมือนกับการที่เขาจำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะได้เห็นข้อความของเราด้วยนะครับฉะนั้นก็อย่าลืม broadcast กันนะครับอย่างน้อยๆนะครับก็เดือนละครั้งหรือถ้าจะให้ดีก็สัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยๆเดือนละครั้งเนี่ยควรจะต้อง broadcast นะครับก็วิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ครับ